สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีลายนี้มาแบ่งปัน เป็นลายดอกไม้น่ารักน่ารักนะคะ ทำเสื้อก็สวย ทำผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ สำหรับด้ายที่ใช้ในการสาธิตนะคะ จะเป็นด้ายซัมเมอร์ เบอร์ยี่สิบ เข็มก็จะเป็นเข็มเบอร์สองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลย เราก็จะมาเริ่มต้นด้วยวิธีถักโซ่ เราจะมาเจอกันตอนที่เราได้จำนวนโซ่เป็นที่ต้องการแล้วเราจะขึ้นแถวใหม่นะคะ เราจะขึ้นแถวใหม่แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้เป็นสัญลักษณ์ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ พอหนึ่งคอพันลงมาตรงที่เราจับไว้เป็นสัญลักษณ์ หนึ่ง แทงลงมาช่องต่อมานะคะ สอง รวมโซ่สามไปด้วยก็จะเป็นสามนะคะ อีกครั้งหนึ่ง สี่ นะคะ เมื่อได้สี่แล้ว โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอหนึ่งคอ นับไปหนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง สี่ช่อง ห้าช่อง ลงช่องที่ห้า หนึ่ง โซ่สอง ลงช่องเดิม โซ่สองค่ะ โซ่สอง ลงอีกหนึ่งครั้ง โซ่ห้าค่ะ นับไปห้าช่องเหมือนเดิมหนึ่งสองสามสี่ห้า พอหนึ่งคอลง พอหนึ่งคอลงช่องถัดมา พอหนึ่งคอลงช่องถัดมา อันนี้เราจะลงแค่สามครั้งนะคะโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า พอหนึ่งคอนับไปห้าช่องหนึ่งสองสามสี่ห้า พอตรงนี้เราโซ่สอง เราจะลงทั้งหมดสี่ครั้งในช่องเดียวกัน โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า พอหนึ่งคอนับไปห้าช่อง โซ่ห้าค่ะ นับไปห้าช่องเหมือนเดิม ลักษณะงานที่ได้จะเป็นอย่างนี้นะคะสำหรับแถวแรก เราจะจบแถวกันด้วยโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอหนึ่งคอ นับไปห้าช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะจบแถวมันด้วย ขาสี่ขาเนี่ยนะคะ มันจะเป็นขอบ มันจะเป็นลักษณะนี้เหมือนอันแรกที่เราเริ่ม เราจบแถวด้วยวิธีนี้ เราขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่สาม หันหลังกลับ เราทำพอหนึ่งคอตามช่องเลย ลงตามช่องเลยนะคะ ต่อมานะคะ โซ่สอง ลงนี้ โซ่หนึ่ง ข้ามมาลงนี้ พอหนึ่งคอ หนึ่งครั้ง สองครั้ง แล้วก็แทงลงไปธรรมดา ดึงขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง ข้ามมานี้ พอหนึ่งคอ หนึ่งครั้ง สองครั้งแล้วก็แทงลงไปธรรมดา หนึ่งครั้ง ข้ามมานี้ พอหนึ่งคอ หนึ่งครั้ง สองครั้งนะคะแล้วก็ลง ธรรมดาหนึ่งครั้ง เราก็จะได้แบบนี้ พอมาถึงตรงนี้ข้ามมานี้นะคะ ลงธรรมดา โซ่สอง พอหนึ่งคอ หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง เลยมานี้แทงมานี้นะคะ พอหนึ่งคอ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ลักษณะงานที่ได้ของแถวนี้จะเป็นแบบนี้ เราจะจบงานกันด้วยโซ่สองแล้วก็ทำขามันสี่ขาเหมือนเดิม ขอบขอบมันนะคะ แล้วเราก็โซ่สาม หันหลังกลับขึ้นแถวใหม่ เราจะขึ้นแถวใหม่ด้วยขอบแบบนี้ตลอดนะ ต่อมานะคะ หลังจากที่เราขึ้นอย่างนี้แล้วเราก็โซ่ห้า พอหนึ่งคอลงตรงกลาง โซ่สอง โซ่สอง โซ่ห้าค่ะ มาลงนี่ โซ่ห้า เรากำลังจะย้อนแถวนะคะ เราจะเห็นว่าแถวนี้จะเป็นการย้อนแถวแรก แบบนี้นะคะ โซ่สาม หันหลังกลับ ต่อมานะคะ โซ่สอง ลงมานี้ โซ่หนึ่งเหมือนเดิมข้ามมานี้ เราก็เริ่มทำดอกมันเหมือนเดิม โซ่สองนะคะ เราวนดอก เป็นการวนแถวแล้วนะ เราว่าเราก็จะ วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ลักษณะของลายดอกมันก็จะมีอยู่สองลาย ก็คือลายแรกจะเป็นลายนี้ นะคะ ลายที่สองก็จะเป็นนี้ ลองทำดูนะคะ เมื่อเราถักวนไปนะคะ ลักษณะลายที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีลายนี้มาแบ่งปัน เป็นลายดอกไม้น่ารักน่ารักนะคะ ทำเสื้อก็สวย ทำผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่